สวัสดีค่ะนักเทรดเดอร์ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Wanna Be Trader กับนาวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยกำลังจับตามองกันนะคะ ราคาทองคำที่พุ่งสูงไปสู่ถึง สามพันห้าร้อย เหรียญเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ค่ะ แต่เบื้องหลังของกราฟราคาทองที่พุ่งสูงแบบนี้บอกเลยนะคะว่ามันเป็นแรงซื้อที่ไม่ธรรมดาค่ะ แต่มันเป็นแรงซื้อที่สามารถสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้นักลงทุนกำลังกลัวอะไรกันอยู่ เศรษฐกิจของโลกเนี่ยกำลังสั่นคลอนในรอบใหม่หรือเปล่า และอะไรล่ะที่มันสามารถดันราคาทองทะลุไปจนถึง สามพันห้าร้อย เหรียญได้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือรัฐบาลอังกฤษเนี่ยกำลังเผชิญกับแรงกดดันทางการเงินอย่างรุนแรงค่ะ โดยเฉพาะจากสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยพันธบัตรหรือบอนด์ยิลด์นั่นเองที่พุ่งสูงสุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนอื่นที่ยังไม่รู้นะคะว่าพันธบัตรเนี่ยมันคืออะไร พันธบัตรมันก็คือหนี้ของรัฐบาลค่ะ ถ้าเกิดดอกเบี้ยของพันธบัตรสูงขึ้น นั่นก็หมายความว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้องจ่ายคืนแพงขึ้นนั่นเอง และต้นทุนของการกู้เงินเนี่ยก็สูงมากด้วยเช่นกันนะคะ เงินปอนด์ดิ่งหนักทำให้ราคาทองพุ่งสูงขึ้น ในเวลาเดียวกันนะคะ เงินปอนด์ของอังกฤษมีการอ่อนค่าลงค่ะ ทำให้เกิดสภาวะหลบความเสี่ยงนั่นเองค่ะ หรือ risk off sentiment นั่นเองค่ะ นักลงทุนส่วนใหญ่นะคะ จะเทขาย จี บี พี ค่ะ แล้วหันไปซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัยแทนนะคะ อย่างเช่นทองคำเป็นต้นค่ะ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันไม่ขึ้นตรงกับค่าเงินนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีดอกเบี้ย ซึ่งมันก็เหมาะกับการถือในสภาวะที่กำลังผันผวนอยู่ณตอนนี้ค่ะ และนาวาจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับ Safe Haven กันนะคะ ว่ามันคืออะไรและสำคัญยังไงกับเศรษฐกิจณตอนนี้ค่ะ Safe Haven นะคะ มันก็คือที่หลบภัยชั้นดีค่ะสำหรับเงินทุนนะคะ เมื่อเศรษฐกิจโลกมันไม่นิ่งนะคะ อย่างเช่นทองคำ เงินเยน หรือบางช่วงนั่นก็คือดอลลาร์นั่นเองค่ะ แต่ทองคำนะคะ เขาจะยังมีความพิเศษนั่นก็คือมูลค่าเนี่ยมันจะไม่ขึ้นกับรัฐบาลใดนะคะ แต่มันจะขึ้นอยู่กับสภาวะที่พันธบัตรเนี่ยไม่มีความมั่นคง เงินเฟ้อสูงและค่าเงินเนี่ยมีความผันผวนค่ะ ซึ่งทองเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือค่ะ เงินเฟ้อบวกกับความไม่แน่นอน มันก็จะเท่ากับดันราคาทองให้สูงขึ้นนั่นเองค่ะ การที่ทองมันขึ้นแบบนี้นะคะ มันไม่ได้ขึ้นเพราะว่าแรงซื้อจากดีมานด์ทางอุตสาหกรรมนะคะ แต่มันขึ้นเพราะว่าแรงซื้อเชิงป้องกันนั่นเองค่ะ มันก็จะคล้ายๆกับตอนที่เกิดโควิด สิบเก้า นั่นแหละค่ะ หรือช่วงวิกฤตซัพพลายทำให้เรานักลงทุนเนี่ยกลัวนะคะ นั่นก็คือ เงินเฟ้อที่ไม่สามารถควบคุมได้ และดอกเบี้ยพันธบัตรเนี่ยสูงแบบผิดปกตินั่นเองค่ะ ถ้าเกิดแนวโน้มแบบนี้ยังคงดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะคะ นักวิเคราะห์หลายเจ้าเนี่ยเขาเริ่มปรับและก็คาดการไว้ว่าอาจจะดันไปถึงราคา สามพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พัน เหรียญได้เลยนะคะ แล้วเทรดเดอร์แบบเราๆล่ะควรทำยังไงดี มีคำถามนี้เกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งสำหรับนักเทรดเดอร์สายทองนะคะ อย่างแรกที่นาวาแนะนำนะคะ นั่นก็คือการเช็คข่าวนั่นเองค่ะ จับตาดูข่าวพันธบัตรอย่างเช่น จี บี พี ยู เอส ดี เป็นต้นนะคะ อย่างที่สอง อย่าเข้าตามราคาที่พุ่งแรงโดยที่เราเนี่ยไม่วาง เอส แอล ค่ะ และอย่างที่สาม ข้อสุดท้ายนะคะ ให้เรารอจังหวะย่อตัวค่ะ ให้เรารอสัญญาณ long หรือว่า buy ก่อนนะคะ เพื่อที่จะหาจังหวะเก็บ long หรือว่า buy เพิ่มเติมนะคะสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะคะ ถ้าเกิดคุณยังเชื่อว่าทองยังเป็น Safe Haven อยู่นะคะ ในปีนี้คุณอาจจะต้องพิจารณาสะสมแบบ ดี ซี เอ ค่ะ แต่กลับกันนะคะว่าเราก็จะต้องควบคุมความเสี่ยงด้วยเช่นกัน เพราะราคาตอนนี้นะคะบอกเลยว่าร้อนแรงอยู่ค่ะ สรุปสั้นๆใน อี พี นี้นะคะ นั่นก็คือราคาทองที่พุ่งสูงเนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าทองมันสวยนะคะ แต่เป็นเพราะว่าโลกเนี่ยกำลังกลัวอะไรบางอย่างอยู่นั่นเองค่ะ ราคาทองมันเลยพุ่งสูงไปถึงขนาดนั้น และตอนนี้นะคะสิ่งที่โลกกลัวนั่นก็คือหนี้ของรัฐบาลอังกฤษค่ะ ความไม่แน่นอนของเงินเฟ้อ และอย่างสุดท้ายนะคะ คือความไร้เสถียรของตลาดพันธบัตรค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยโยกเงินแล้วไปลงทุนกับสินทรัพย์ทองค่ะ และถ้าเกิดสถานการณ์นี้ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ บอกเลยค่ะว่าราคาทองเนี่ยอาจจะไม่ได้พุ่งสูงเพียงแค่ครั้งเดียว อย่ามองเพียงกราฟขึ้นอย่างเดียวนะคะ แต่ให้ถามว่าเงินเนี่ยมันไหลมาจากไหน แล้วมันไหลสู่ทองเนี่ยมันไหลเข้ามาทำไมต่างหากล่ะคะหวังว่า อี พี นี้นะคะจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจเศรษฐกิจโลกได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งสิ่งที่นาวาจะแนะนำนะคะ คือเราต้องเทรดอย่างมีข้อมูลค่ะ ไม่ใช่แค่ดูกราฟเพียงอย่างเดียวนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ